ถ่ายจังเลยป้าเนี่ย
ไม่ได้ถ่ายยูพอใจแล้ว
<laughs> ฟ้าจ๋าทำอะไรจ๊ะ ฟ้าที่นี่ที่ไหน ที่นี่ที่ไหนบอกแม่ก่อนเร็ว มาทำอะไร ฟ้ากำลังทำอะไร
เอา ไอ้ลูก
เอาไปไหน
ลูก
เอาลูกอะไรลูกอะไรลูก
ลูก
ลูกอะไรคะ
ลูกจัง
หืม
ลูกลัง
ขอแม่ดูหน่อยสิลูกอะไร
ลูกตึง
ไหนมาดูชิ ลูกอะไร
ลูกลัง
อ๋อ
ส้ม
ลูกส้มเหรอ มันชื่อลูกส้มจริงๆเหรอ
ไหนฟ้านั่งสิลูก
อะไร
ลูกอะไรคะ ลูกส้มเหรอคะ
ฟ้า พ่อดูหน่อยสิลูกส้มฟ้าหืม หืม
ได้ไหมไหนมาดูสิ ไหน ขอดูหน่อย
อะไร
ไม่ค่อยเห็นหน้าฟ้าเลยแต่ลูก
อะไรอะไร
หืม
อะไร
ไหนพ่อดูสิ
อะไร
โอ้ โหไหนพ่อดูสิ
เอาได้อะไร
ไหนพ่อดูสิ มันคืออะไรอ่ะ หืม บอกพ่อสิ ไหนเอาไม้พ่อดูสิ เม็ดอะไรอ่ะลูก
ประตูระบายน้ำ ปากพนัง
ฟ้า ไหนเอาไม้พ่อดูสิ ไหน ไหน อยู่ไหน
อะไร
ไหนเม็ดอะไรพ่อดูสิ
อะไร